รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อโรคยาประมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ สวัสดีมีโชคครับท่านผู้ชมที่เคารพครับกลับมาพบกันกับรายการทัวร์ลูกทุ่งเศรษฐีนารายทองทางททบ5ช่อง 5 บริษัท ยาตราสุเทพกองทองสำไรไทยจำกัดบริษัทมีอินฟินิตี้ประเทศไทยจำกัด โดยคุณหมอมุ้ยสรีรพรกองทโรจน์และคุณเอเอกลักษณ์ฝ่ายผลิตรายการนะครับและก็พี่เผือกใหม่ไอซ์เบิร์ก โดยศรเทพสอนทองกองทโรจน์พิธีกรในรายการนี้มีเพลงเพราะๆมาฝากท่าน และบ้านไรทองตอง8โดยดร.จอยจินภาไรทองคุณจอยเจดีเศรษฐีใจบุญซึ่งสร้างสรรค์บ้าน นารายทองบ้าน ร้อยล้านพันล้าน บนหน้าที่กว่า10ไร่เพื่อให้กับพี่น้องประชาชน และศรเทพสอนทองได้มีโอกาส เป็นเสาหลักให้กับวงการบันเทิงและสังคมต่อไปครับขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายฝ่ายเซ็นเซอร์และเจ้าหน้าที่ ทุกท่านด้วยที่ความร่วมมือกับรายการและให้ความเป็นกันเองด้วยดีเสมอมาครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ บ้านไรทองตอง8บ้านแห่งความอบอุ่นแห่งความสวยงามให้ท่านได้ฟังเพลงบทเพลงบ้านนารายทองตอง8ก่อนนะครับ เลขนี้เป็นเลขแห่งความร่ำรวย เลยก็ให้สัตว์ว่าเลขสวยแล้วจากนั้น จบบ้านไรทองตอง8แล้วมาฟังคุณหมอมุ้ยสรีรพรกองทรสซึ่งเป็นลูกสาวทำหน้าที่ที่ดีแทนพ่อร้องเพลงให้กับญาติยามหาบุญได้รับ ความสุขได้รับชมผลงานเพลง อยากมีแฟนเสียงจากคุณหมอมุ้ยสรีรพรบทเพลงที่2แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อสักครู่ครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก สนับสนุนโดยเครื่องดื่มไอซ์เบิร์ก
แผ่นเลือก เครื่องดื่มสมุนไพรตรีผลา ตรามีบุญ
บ้านนารายทองเจ้าของเขาชื่ออะไร เจ้าของเป็นใคร สร้างไว้ใหญ่โตโอฬาร มีรั้วลอย แล้วมียามคอยเฝ้าบ้าน สวยงามตระการ บ้านหลังนี้ของใคร บ้านนารายทองยังจองเลขต้อง88คนลือกันแซด เลข8ได้มายังไง เลขความร่ำรวย ถูกหวยก็ช่วยไม่ได้ เลขบ้านของใคร ทำไมจึงใช้88อย่าเข้าไปถาม ยามที่เฝ้าหน้าบ้าน บ้านของใครกัน ดูคล้ายบ้านฟ้าแฝด คงหลายสิบล้านบ้านนารายทองตองแปด คนลือกันแซด เรื่องเลข8 4ตัว บ้านนารายทองเจ้าของเขาทำอะไร อยากเดินเข้าไป แต่ใจกล้ากล้ากลัวกลัว เราเหมือนโชคดี วันนี้มายืนข้างรั้ว ใจเต้นระรัว กลัวเป็นบ้าน คุณจอย
ตั้งแต่โต เป็นสาวเดี๋ยวนี้ชักเหงาหัวใจ เจอผู้ชายอายเป็น อยากจะรู้จะเห็นดูสิใจเต้นแปลกๆคล้ายมันจะแหลกรานเห็นใคร มี คู่เฝ้า ดู ทุกวัน อุ๊ยจับตรงนี้เดี๋ยวจี้ตรงนั้น ทำให้ฉันคิดมาก อยากจะลองมีแฟนเอาไว้ควงแขนสักคนแต่ยังจนใจ นัก ด้วยยังอ่อนเชิงรักกลัวต้องอกหักกลางคันไม่ทันจะได้เชยคิดไป ใจ เศร้า เพราะเรา ไม่เคย อยากจะลองแต่ต้องทำเฉย กลัวถูกเย้ยให้อาย ตั้งแต่โตเป็นสาวเดี๋ยวนี้ชักเหงาบ่อยๆกลุ้มไม่น้อยในใจ อยากจะเกิดเป็นชายเมื่อคิดรักใครก็คล่อง ไม่ต้องคอยปิดบัง รักเขา เต็ม ที่ ไม่มี หนทาง ด้วยเป็นหญิงทุกสิ่งต้องยั้ง ทำผิดพลั้งอายคน